โอเคมาแล้วครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กันที่ยูฟ่าเบ็ดวันนี้ก็จะมาเล่นสล็อตเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปผมจะมาตามเก็บเกมที่เสียไปจะมาเล่นแม่งเกมนี้เหมือนเดิมอีกดูดิจะหน้าด้านให้กูเสียขนาดไหนวะ เข้าไปเลยฮะ ดูดิมันจะเสียอีกหรือเปล่าวะ อย่างที่คนรู้อยู่แล้วนะว่ามันทำอะไร ดาวนี้ก็นะมีหน้าที่ แจกเหรียญแล้วก็กระทืบเหรียญกระทืบให้มันเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นอ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าสัญลักษณ์ต่างๆนะที่รู้กันอยู่แล้วโอเคอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะ bet 20เลยดีกว่าไม่ต้องพูดมากไม่ bet เปิด10 บง 10 บาท5 บง 5 บาทแล้วไรสาระ bet 20ไปเลยกลัวอะไรวะ กลัวเจ๊งเหรอ <laughs> บอกเลยชีวิตเนี้ย เจ๊งมาเยอะ เจ๊งจนชิน ไม่ได้ประชดนะ แค่แดกดัน <laughs> ทำไมผมเพื่อผมรู้ไงว่ามันจะหลอกเพราะว่าถ้ามันมาหน้าแบบเนี้ยแล้วดาวตรงเนี้ยมันเรืองแสงถือว่าได้นะแต่อันนี้ ไม่เรืองแสงก็คือกูเฮ่อรอเลยอ่ะ โอ้โหเหลืออยู่600แป๊บเดียวจาก1,100คิดดูดิ จะแดกอะไรขนาดนั้นเกมนี้อะโหลให้กูได้บ้างเหอะ เกินไปว่ะ ใครจะเล่นเกมมึงว่าเกมเนี้ยไม่ได้ว่าถึงเว็บนะว่าแค่เกมนี้นะ ขอชี้แจงเลยนะไม่ได้ว่าเว็บนะว่าเกมไม่เฉยนะ ดูเอาละกัน เป็นไง แว่นตาอยู่ข้างๆกูก็ไม่ได้ ดูนะเครื่องเสียงหรือไม่เห็นปะ สวยปะล่ะ หมดไปแล้ว500นะ ยังไม่เคยเห็นบิ๊กวินของเกมนี้เลยพูดตรงๆหรือว่าเคยเห็นแล้วกูก็จำไม่ได้กูไม่จำ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้กูจำเลยเกมเนี้ย จริงๆไม่เคยทำอะไรเป็นสิ่งดีๆให้จำได้เลย ดูนะกูต้องการเลข10นะ เฮ้อเป็นไง ดูนะกูต้องการโกตาตานะ เป็นยังไง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นดาวอย่างเงี้ย จะได้อะไรหรือเปล่าวะ โหเลข10โอ้โห ให้เป็นเลข10หน่อยก็ไม่ได้เนาะ เนาะเนาะ เบื่อว่ะ เบื่อกับอะไรเดิมๆเจ๊งก็เจ๊งแบบเดิมๆเวลาผมเล่นเจ๊งนี่พอผมรู้ตัวว่าผมจะเจ๊งผมไม่ได้ออกนะผมไม่ได้ออก ผมก็รอดูว่าถ้ารอหน้าด้านเล่นต่อมึงแกกล้าให้กูปะ เล่นจนหมดอ่ะผมเล่นจนหมดเวลาผมเล่นจนหมดเลย หมดทุกบาททุกสตางค์ เป็นยังไง สุดยอดป่ะเกมนี้ ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้ในเว็บอื่นๆจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้นะ หรือมันขึ้นอยู่กับเว็บด้วยผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เพราะว่าผมโทษเกมตลอดผมไม่เคยโทษเว็บ เกมมันเป็นแค่ ไม่ใช่เว็บมันเป็นแค่ ส่วนกลางที่ทำให้เอาค่ายเกมอื่นนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างมาลงแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ผมคิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับเว็บ ไม่น่าเกี่ยวกับเว็บ เป็นกับเกมนี่แหละ หลอกกูอีกแล้วเป็นยังไง ครั้งแรกในชีวิต เท่าไหร่วะ900แล้ว 1,000แล้ว เฮ้ย จริงเหรอ เหลืออยู่40กว่าบาทเลยนะ42 บาท เพิ่มขึ้นมาเป็น7K ได้กำไรแล้วเว้ยได้กำไร400แล้ว ได้กำไร500ละ600ว่ะ เอาเรื่อง700 7K เฮ้ยเกิน 2,000 ด้วย เมกาบิน โอ้เรื่องได้กำไรมา 1,400 ละ 1,500 ละ 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000 ได้กำไรมา 2,000 แล้วเว้ย เอาเรื่อง กว่าจะได้อ่ะ เล่นเราเหนื่อยเลยนะ กูท้อแล้วนะท้อแล้วนะตอนแรกโคตรท้อเลยคือแบบดูดิเลยอยู่42 บาทอ่ะโคตรท้อมาก ท้อชิบหายอ่ะนะสมหวังแล้วกูเกมนี้ พอตอนนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีจ้า